เดินเล่นริมชายหาดได้ค่ะ เดี๋ยวพัดจะเดินไปเดินกลับแป๊บนึงนะ ทิ้งสามีอยู่คนเดียวนานไม่ได้ค่ะเพื่อนๆอ่ะชายหาดขาวๆคลื่นสูงมากค่ะ คลื่นสูงประมาณ1 เมตรครึ่งนะเพื่อนๆคลื่นสูงประมาณ1 เมตรครึ่งค่ะ โอ้ คลื่นสูงมากคลื่นสูงมาก โอ้ โอ้ มานี่เลยโอ้ยเมาคลื่นนะคะ เมาคลื่น อันตรายนะคะห้ามว่ายน้ำเดินริมชายหาดได้ค่ะ คลื่นสูงมากเลยค่ะ สวัสดีทัก